ครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ครับและอากาศครับ โดยกรมอุตุยาครับเมื่อวานนี้บนภาคอีสาน ของการตรวจโดยกรมอุตุยาครับบ่มีรายงานฝนตกบริเวณสถานีตรวจอากาศของกรมครับ ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดภายในเทอร์โมมิเตอร์ครับตอนเช้ามื้อนี้อยู่จังหวัดมุกดาหารครับวัดได้ ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่ง องศาครับร้อยเอ็ด ยี่สิบสองจุดเก้า องศา ยโสธรครับ สิบเก้าจุดสาม องศา อำนาจเจริญครับ ยี่สิบจุดเจ็ด องศาศรีสะเกษ ยี่สิบเอ็ดจุดแปด องศาอุบลราชธานีครับตอนเช้ามื้อนี้อุณหภูมิต่ำสุดภายในเทอร์โมมิเตอร์วัดได้ ยี่สิบสองจุดแปด องศาเซลเซียสครับ ส่วนภาพที่ตรวจเมฆและภาพที่ตรวจฝนจากเว็บไซต์กรมอุตุยาตอนเช้ามื้อนี้ครับเบื้องภาคอีสานมีเมฆปกคลุมบางพื้นที่ครับแต่ว่าตอนเช้ามื้อนี้ภาพเรดาร์ เห็นกลุ่มฝนเล็กน้อยอยู่แถวๆจังหวัดยโสธรครับ ครับคำอากาศเบื้องภาคอีสานครับตั้งแต่ตอนเช้ามื้อนี้ฮอดตอนเช้ามื้ออื่น มีอากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้าแล้วก็มีอากาศร้อนในตอนกลางเว้นครับโดยอุณหภูมิจะสูงขึ้นประมาณ หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสแล้วก็อาจจะมีฝนฟ้าคะนองบางหม่องเกิดขึ้นได้ครับ ก็จะเน้นตั้งแต่ตอนล่างภาคอีสาน โดยอุณหภูมิต่ำสุดมื้อเช้าครับประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส ส่วนอุณหภูมิสูงสุดตอนบ่ายมื้อนี้ครับประมาณ สามสิบเจ็ดถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียส มื้อนี้ครับลมที่พัดปกคลุมภาคอีสานเป็นลมทิศตะวันออกครับความเร็วประมาณ สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนช่วงนี้ครับบนยอดภูอากาศเย็นถึงหนาวอยู่ครับโดยอุณหภูมิต่ำสุดยอดภูครับประมาณ สิบถึงสิบแปด องศาเซลเซียสครับ ครับกรมอุตุนิยมได้ประกาศเริ่มเข้าสู่ฤดูร้อนแล้วครับ โดย ปี สองพันห้าร้อยสิบแปด นี้ครับ เราจะเริ่มต้นฤดูร้อนในมื้อนี้ครับวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ และคาดว่าปีนี้ครับจะสิ้นสุดฤดูร้อนประมาณกลางเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ แล้วก็คาดว่าฤดูร้อนปีนี้ครับจะร้อน ใกล้เคียงกับค่าปกติครับ คือประมาณ สามสิบห้าจุดสี่ องศาเซลเซียสแต่ว่าปีนี้ครับจะร้อนหน่อยกว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับปีที่ผ่านมา ครับโดยท่านผู้ชมครับสามารถติดตามข้อมูลเพิ่มเติมครับจากสื่อสังคมออนไลน์สถานีวิทยุกระจายเสียง แอปพลิเคชันและเว็บไซต์ของกรมอุตุนิยมครับกับผมซับมณีครับขอบคุณสวัสดีครับ